สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Hiso Bike นะครับ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะ ผมบอกว่าจะมารีวิวพวกรถออโต้ทั้งหมดเลยนะครับ ที่มีนะไล่ไปทีละคันเลยนะครับ คลิปก่อนรีวิว Forza สามร้อย ไปแล้วนะ อันนี้จะเป็นตัว Keeway GT สองเจ็ดศูนย์ นะครับ ซึ่งคันนี้ครับมันก็จะเป็นสกูตเตอร์เป็นนอกกระแสนิดนึงนะครับ อาจจะเห็นบนท้องถนนไม่เยอะนะ มันเป็นรถขนาดเดียวกับพวก NMAX พี ซี เอ็กซ์ นะ ก็คือมิติรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ แต่ได้เครื่อง สามร้อย นะ ซึ่งขนาดเครื่องจริงๆ ก็จะเป็นบล็อกเดียวกับ Vespa นะครับ บล็อกเดียวกับ Lambretta แล้วก็ตัวล่าสุดเลยก็คือ จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี นะครับ คือก็คือเป็นบล็อกเครื่อง Vespa สองร้อยแปดสิบ ซีซี นะ บนขนาดตัวรถที่เล็กกระทัดรัดนะครับ คันนี้มีของแต่งอะไรบ้าง อ่า ผมมี crash bar นะครับ มี rack ท้ายใส่กล่องนะครับ โช้คหลังผมเปลี่ยนเป็น วาย เอส เอส นะ ตัวนี้จะไม่ได้มี sub tank อะไรนะครับ เพราะว่าผมเน้นนุ่มนวลนะ ไม่มี sub tank ผมว่ามันจะนุ่มกว่านะ ท่อเป็นท่อผ่านะ แอบหมกเดินคอมันด้วยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เก็บงานให้มันเรียบร้อยนะครับ มีตัวปั๊มเบรกบนนะ ผมเปลี่ยนใหม่สองฝั่งนะครับ ของเดิมมันจะถึงอายุแล้วมันก็จะพังนะครับ แล้วก็มีสปอตไลท์นะครับ ยางนะยางเป็น Euro Grip นะครับ มีชิลหน้า แล้วก็ตัวสเปครถคันนี้ครับ ก็คือเดิมๆมันเป็นแบบรถขนาดเล็กนะ ล้อ สิบสาม หน้าหลังนะ ด้านหน้าเป็น แต่ข้อดีคือระบบเบรกมันให้เบรกหน้ามาเป็น สี่ pot นะครับ คาลิปเปอร์เจจวนนะคือของยุโรปอยู่ในพวกรถ เค ที เอ็ม ซี เอฟ Moto นะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี มาครบๆเลยนะ มี Daytime Running Light นะ กุญแจ keyless นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน้าจอก็เรือนไมล์ดิจิตอลผสมเข็มนะ อืม อันนี้คือไฟ Daylight ของเขานะครับ จะเป็นเส้นสองเส้นนะ อ่า โดยรวมก็คือเป็นรถที่น่าใช้ โช้คหน้าผมก็เซ็ตมาแล้วนะ เซ็ตทุกคันเลยช่วงนี้นะครับ แล้วก็ป่ะ เดี๋ยวไปขับให้ดูว่ามันดีไหมนะครับ อันนี้จะขับเส้นทางเดียวกับ Forza นะ วิ่งไกลๆจะได้ให้เห็นว่าแบบมันตอบสนองดีไหมนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปกันนะครับ กุญแจก็กดหมุนได้เลยนะครับ สไตล์กุญแจ keyless ทั่วไปนะ ฟังเสียงท่อตอนสตาร์ทกันนะครับ นี่ด้วยความที่เป็นท่อผ่าหมกมาแล้วนะครับ ก็จะแน่นๆนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปกันเลยด้วยความที่รถคันมันเล็กนะครับ มันก็จะ feel เดียวกับขับ NMAX เลยนะ ถ้านั่งก็จะกระชับนะครับ แล้วแต่เราสามารถวางขาแบบตรงเนี้ย ยื่นขาแผงหน้าได้ค่อนข้างสบายพอดีเลยนะฮะ นั่งตรงนี้อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยถนัดครับ มันจะรู้สึกมันแคบๆไปหน่อยนะ แต่ถ้าเราเหยียดขาไป โอเค มันจะเป็นตำแหน่งที่พอดีนะ โช้คพอทำมาแล้วด้านหน้าด้านหลังขึ้นลูกหน้าก็จะหนึบนุ่มเลยนะครับ กระชับกระชับหน่อยนะ จะไม่แข็งเท่า Forza นะครับ เพราะว่าคันนี้โช้คหน้าแกนเขาใหญ่กว่าระบบวาล์วข้างในมันดีกว่า Forza สเปคสูงกว่าครับพูดง่ายๆผมว่านุ่มนวลซับแรงได้ดีกว่า Forza นะครับ ไปกัน โอ้โหแรงดีจริงๆครับ แรงเหลือๆเลยนะ เครื่องบล็อกนี้พอมาอยู่ในรถคันที่แบบไม่ใหญ่นะครับ สามารถเปิดโดดเปิดโดดได้เลยนะ เบรกหน้าก็ตอบสนองดีนะครับ เราสามารถกำเบรกหน้าเข้าโค้งได้เลยนะ เพื่อความปลอดภัยนะ ดูอัตราเร่งกันนะครับ ท่อที่ผ่าตัวนี้มันจะไม่ดังเกินไปนะ คือตำรวจน่าจะไม่เรียกครับ แต่ก็พอให้มีเสียงมันๆบ้างนะฮะ ดูจังหวะขึ้นคอสะพานกันนะว่าช่วงล่างจะเอาอยู่ไหมนะครับ นี่ครับ สบายเลย นุ่มๆเลยนะครับ ในเมืองมันก็จะเล็กกว่า Forza ไปอีกนิดนึงนะครับ ก็ทำให้เรามุดซอกแซกได้ง่ายนะ ด้วยความที่รถน้ำหนักเบานะครับ ผู้หญิงขับได้สบายนะรุ่นเนี้ย คันมันจะเล็กกว่า จี พี เอ็กซ์ ดี ซี ทรี นะครับ ดี ซี ทรี มันจะเป็นรถก้ำกึ่งนะ หลายคนที่ซื้อมาแล้วอาจจะใหม่ๆขับไม่ค่อยถนัดนะ ดี ซี ทรี เพราะคิดว่ามันเป็นแบบมันจะขับเหมือน เอ็น Max ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ขับเหมือนกันแหละ แต่ว่าแค่รถมันจะกว้างขึ้นนิดนึงนะครับ ใครที่ไม่เคยขับรถขับรถคันเล็กๆจิ๋วๆมาตลอดออโต้เนี่ยอาจจะไม่ชินต้องปรับตัวนิดนึง แต่คันนี้ไม่ต้องครับ เพราะว่าคันนี้ขนาดคันมันค่อนข้างเล็กๆนะ เป็นเล็กพริกขี้หนูนะครับ พาเราสู่ พาเราเข้าสู่ถนนที่ไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวเราจะดูจังหวะการกระแทกนะ ด้านหน้าด้านหลังว่าเป็นไงนะ ว่ามันลูดผ่านไปได้ดีแค่ไหนนะครับ วันนี้วันศุกร์ก่อนสงกรานต์นะครับ รถเยอะนะเนี่ย เราก็ทำงานกันทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดแน่นอนฮะ ยุคสมัยนี้ ผู้ว่าจ้างเขาเน้น ให้ลูกจ้างทำงานเต็มที่นะครับ ผมก็ใส่ว่าก็ ก็ต้องทำมาหากินนะครับ ไม่งั้นก็ไม่มีเงินมาซื้อรถ ไม่มีเงินมาแต่งรถนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวช่องมันร้างครับ ไม่มีคอนเทนต์ทำ ผมก็จะพยายามหาเวลามาลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ รีวิวรถหลายๆรุ่นหลายๆแบบนะครับ ช่องผมมันจะแตกต่างจากช่องอื่น ก็ตรงที่ผมเป็น user ที่ใช้งานจริงนะครับ ถึงผมจะเริ่มแบบ ทำรถขายแล้ว แต่ว่ารถทุกคันที่ผมขายผมใช้ก่อนแต่งก่อนซ่อมก่อนเจ็บมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพก็หรือว่าความเข้าใจในตัวรถเนี่ย ปัญหาอะไรเงี้ยผมเจอมาหมดแล้ว ใครซื้อรถจากผมไปก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ แล้วพอเราได้ลองหลายๆยี่ห้อมันทำให้รู้ว่า รถแต่ละยี่ห้อมีจุดเด่นจุดแข็งรถรุ่นนี้ศูนย์บริการดีไหม อะไหล่แพงหรือเปล่าคือผมสามารถเปรียบเทียบได้เลยนะเพราะว่าผมลองมา หลากหลายยี่ห้อเหมือนกันครับอาจจะยังไม่ครบทุกยี่ห้อนะ อาจจะมีดูคติเนี่ยที่ยังไม่เคยลองยังไม่ยังไม่เคยเป็นเจ้าของดูคติสักคันเลยนะครับ แล้วก็พวกรถสปอร์ตพันนะที่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเพราะว่ายังไม่เคยลองขับนะ มันอยู่ในจุดที่มันไม่อยากได้แล้วครับ รถสปอร์ตพันเป็นอะไรที่ตอนเด็กๆวัยรุ่นนี่อยากได้มากเลยนะ โอ้รถคันนี้แซงได้หวาดเสียวมากเลยนะครับ มาจากนครราชสีมาด้วย อ่ะแล้วพูดถึงสปอร์ตพันต่อก็คือผมอยากได้สปอร์ตพันมากเลยตั้งแต่สมัยเรียนแล้วโอ้โหรถมันเท่มันแบบ ตั้งแต่ขับรถมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะ แล้วพอไปเริ่มซื้อคันแรกก็เป็น บี เอ็ม เอส พัน อาร์ นะ Naked พัน แล้วก็ขับไปก็รู้สึกว่าเออเรื่องความแรงเนี่ยมันยังไงมันก็เหลือเฟือแล้วครับเราไม่ได้ต้องการรถที่แรงไปมากกว่านั้น แล้วเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องลมด้วยเพราะว่าผมไม่ได้ออกทริปวิ่ง สองสามร้อยอะ ออกทริปผมก็วิ่งแค่ร้อยห้าสิบ ร้อยแปดสิบเต็มที่ซึ่ง Naked มันสบายอยู่แล้วครับไม่ได้จำเป็นต้องมี fairing มาช่วยบังลม ผมก็เลยอะ แล้วก็เรื่องความสบายในการก้มท่าขับที่มันดูแบบ มันไม่ได้เมื่อยนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นท่าที่แบบสบายที่สุดแล้วก็ขับ Naked คนขับดูเท่กว่านะผมว่าท่าขี่มันเท่กว่าครับสปอร์ตพันมันจะขดๆอ่ะยิ่งถ้าหุ่นไม่ดีนะ อ้วนๆหรือว่าอะไรเงี้ยขับแล้วเหมือนแบบ พุงชนถังอ่ะอึดดูอึดอัดนะครับ ผมก็เลยว่า Naked มันก็ขับ สบายแล้วก็ทรงมันก็ดูเท่นะขับในเมืองหลายๆคันก็ดูเป็นแก๊งสเตอร์ดีฮะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้ไปตัวพันแล้วมันไม่ได้มีความอยากได้นะแต่ถ้าถึงเวลามันเจอคันที่แบบ ถูกใจอย่างเงี้ย เรียกว่าเจอเนื้อคู่ก็อาจจะลองดูสักครั้งนะครับแต่ว่าความอยากตอนนี้ไม่ได้ขนาดนั้นนะผมจะมีความอยากกับพวกรถ touring sport touring รถ naked รุ่นใหม่ๆที่เทคโนโลยีล้ำๆมากกว่านะ โอ้ผมลืมปิดไฟเลี้ยวเหรอเนี่ย เออ เปิดมาตั้งโหเป็นกิโล เดี๋ยวเร่งแซงกันนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้เดี๋ยววิ่งบนเส้นให้ดูนะ ว่าโช้คเอามาแล้ว handling ไหมอ่า เอาอยู่ไหม อันนี้จะไปออกอาการด้านท้ายมากกว่านะเพราะว่า โช้คหลังมันไม่มี sub tank นะครับไอเรื่องความหนืดในการเจอสถานการณ์ถนนแบบนี้มันจะสู้โช้คไม่มี sub tank มันสู้แบบมี sub tank ไม่ได้นะแต่ sub tank ก็แลกมากับเรื่องความแข็งกระด้างที่มากขึ้นนะครับ ใส่ชิลตัวนี้ก็จะบังลมช่วงอกได้ดีนะฮะก็คือขับไม่เหนื่อยลมจะเข้าหมวก ก็ไม่ร้อนครับแล้วก็หมวกก็ทำหน้าที่ของมันไป aerodynamic นะ ขี่ยาวๆออกทริปได้สบายเลยนะครับ แล้วก็รถคันนี้ไม่สั่นสะเทือนนะ เวลาวิ่งเครื่องไม่สั่นสะเทือน รู้สึกว่าบิดติดมือนะครับ ขับสนุกนะ แล้วก็เดิมๆนะผมไม่ได้ทำอะไรนะ มีแค่ท่อใบเดียวนะครับ กองก็กองเดิมนะ เข้าโค้งง่ายนะครับ เข้าโค้งง่ายกับ Forza นะ รถมันมันมันเอียงมันอะไรมัน ไปได้ไวกว่านะครับ พลิกรถได้ไวกว่านะ ความที่ฐานล้อมันสั้นรถมันคันเล็กนะ แล้วผมติดปี๊บด้านท้ายนะ เป็นกล่องใหญ่นะครับ ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงหรือว่ามัน จะท้ายห้อยอะไรนะ เพราะว่ายังไงเราใส่โช้คแต่งมันปรับ ปรับการรับน้ำหนักได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานนะ แล้วก็ผมจะ สังเกตเรื่องหนึ่งครับ เรื่องเกี่ยวกับโช้คแต่งนะ คือส่วนใหญ่รถ ออโต้นะ คนของแต่งที่มันหาง่ายที่สุดก็คือโช้คหลังถูกต้องไหมครับ โช้คหลังแต่งไม่ว่าจะไปเล่นยี่ห้ออะไรก็ตาม วาย เอส เอส ยี่ห้อสารพัดยี่ห้อนะครับ ของจริงของปลอมเนี่ย เวลาเราเปลี่ยนโช้คหลังให้กับพวกรถสไตล์เนี้ยสกูตเตอร์ครับ แล้วโช้คหน้ายังเป็นโช้คเดิมเนี่ย รถมันจะวิ่งแบบ ไม่ balance นะ คือหลังมันจะหนึบแน่นขึ้น พอหลังหนึบแน่นเนี่ย ด้านหน้าที่มันนุ่มๆอ่ะ มันจะรู้สึกนุ่มยิ่งกว่าเดิมครับ เพราะว่า balance มันเสียแล้ว เพราะว่าหลังแข็งกว่าหน้ามากๆ มันจะรู้สึกขับแล้วเพี้ยนอ่ะ คือใครที่ ขับรถแล้วอยาก up ช่วงล่างให้มันถึงจริงๆอ่ะ ให้มันรถมันขับดีแล้วรู้สึก balance ขึ้นมาจริงๆอ่ะ ต้องทำด้านหน้าเพิ่มนะครับ อย่าเปลี่ยนแค่ด้านหลังนะ เพราะว่าอย่าง Zontes ผมอะ โช้คหลังเป็น Profender นะ พอโอ้โหใส่เข้าไปปุ๊บโช้คหน้านี่แบบเลื้อยเป็นงูเลยโช้คหน้าเอาไม่อยู่เลย เพราะว่าพอหลังมันแน่นแล้วอาการ แย่ๆของด้านหน้ามันไปขยายด้านหน้าครับ แต่ถ้าหลังนิ่มหน้านิ่มมันก็จะไปด้วยกันนะมันจะเป็นธรรมชาติหน้าหลัง เราจะไม่รู้สึกเท่ากับว่าเราไปอัพหลังมาแล้วหน้ายังไม่ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ ใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยรถมันวิ่งแบบ มันน่าจะดีได้มากกว่านี้ลองไปทำโช้คหน้าเพิ่มนะ แล้วก็โช้คหน้าการทำโช้คหน้าเป็นอะไรที่แบบ ค่าแต่งโช้คหน้าเนี่ยถูกครับ พันหนึ่งพันกว่าบาทเต็มที่นะ มันก็แค่ ถอดมาเปลี่ยนวัดน้ำมันใส่น้ำมันเข้าไปใหม่นะแค่นั้นเองเลยครับ แค่นั้นจริงๆ นอกจากว่ามีปัญหาซีลโช้คซึมซีลโช้ครั่วเราก็เบิกเปลี่ยนไปก็หลักร้อยครับ รวมๆแล้วก็ ไม่เกินพันห้าก็อยู่แล้วครับสำหรับรถ เกือบทุกรุ่นในท้องตลาดนะเผลอๆบางรุ่นอาจจะถูกกว่านั้นด้วยซ้ำนะฮะ ก็เป็นการลงทุนที่คุ้มค่านะครับ น้ำมันก็แล้วแต่จะใช้เลยจะเบอร์สิบเบอร์สิบห้าเบอร์ยี่สิบเนี่ยแต่ว่าที่มันขายในท้องตลาดอะมันแข็งกว่า มันแน่นกว่าของโรงงานทั้งนั้นแหละครับของโรงงานมันจะเป็นแบบ ถ้าติดรถมันเลยเกรดมันจะแบบ ไม่ค่อยดีนะครับ เหมือนผู้ผลิตเขาก็ลดต้นทุนนะเขาซื้อเป็นแบบเป็นถังใหญ่ๆมาทะมาตอนผลิตรถนะไอ้ไม่พูดผิดหมายถึงว่าคนที่ผลิตโช้คนะครับ เขาก็ซื้อมาแบบธรรมดามากเกรดธรรมดามากเลยนะ แล้วช่วงล่างดีก็เสริมความมั่นใจในการขับนะช่วงล่างกับยางที่ดีนะครับขับแล้วปลอดภัย safe ฮะลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ เราจะเบรกอะไรระยะต่างๆมันควบคุมรถได้ ได้แน่นอนขึ้นนะครับ รวมถึงอาการที่แบบเบรกล้อล็อกท้ายสะบัด รถสะบัดอย่างเงี้ยโช้คอัพ มีส่วนมากเลยนะในการช่วยทำให้รถมันกลับมา อยู่ใน balance ของมันนะจากสะบัดแล้วหายสะบัดไม่ล้มอะครับ แล้วก็พูดถึงหน้าจอคันนี้แสดงอะไรบ้างนะครับ ก็ความเร็วนะครับเป็นดิจิตอลแล้วก็ตรงกลางนะ วัดรอบเป็นเข็มนะครับมันอันเล็กอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะ แล้วก็มีทริปนะครับข้อเสียของจอรุ่นนี้คือไม่แสดงระดับน้ำมันที่เป็น อัตราการกินน้ำมันนะครับเราต้องไปหันหารกดๆเอาเองนะครับ มันแสดงแค่เกณฑ์น้ำมันเกณฑ์ความร้อนนะแต่ว่าอัตราการกินน้ำมันบริโภคน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้คำนวณให้นะ ก็อย่างว่าแหละพวกนี้มันน่าต้องมี onboard คอมพิวเตอร์ซึ่งรถพวกรถราคาถูกมันไม่ค่อยใส่มาให้ รถรุ่นเก่าๆไม่ค่อยมีให้นะครับ ก็เป็นข้อเสียของหน้าจอที่เจอนะครับ แล้วก็เรื่องพวกพลาสติกชิ้นงานนะมันก็อาจจะเกรดมันสู้รถญี่ปุ่นไม่ได้นะครับ ใครที่เอาไปจอดตากแดดตากฝนไว้กลางแจ้งตลอดเวลานะ มันก็จะซีดมันก็จะเสื่อมไวกว่านะครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับครับมันเป็นเรื่อง เอ่อคุณภาพวัสดุนะครับแบรนด์จีนมันก็จะ มีบางจุดที่ยังเป็นรองอยู่นะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆแล้วครับดีจะมาเทียบเท่าญี่ปุ่นแล้วครับยกตัวอย่างเช่น Zontes นะครับ วัสดุไม่มีตรงไหนเลยที่รู้สึกว่าเออมันด้อยกว่าญี่ปุ่นนะครับ เพราะแบรนด์จีนเขาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับเขาใส่เต็มเขาไม่กัก ญี่ปุ่น แนวการความคิดในการพัฒนาผลิตภัณฑ์เขาคือ ในเมื่อมันไม่มีอะไรให้ทำแล้วมันก็ต้อง ลดต้นทุนไปเรื่อยๆนะครับเพื่อสร้างกำไรให้กับบริษัทนะยอดขายมันลง แล้วก็พนักงานเงินเดือนก็ขึ้นนะครับ เขาก็ต้องเพิ่มผลกำไรด้วยการไปลดต้นทุนวัสดุพลาสติก ปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยลดได้บาทสองบาทต่อชิ้นเนี่ยเขาก็เอาแล้ว เพราะว่ารถเขาขาย สมมุติเขาขายแสนคันเนี่ยลดชิ้นชิ้นละบาทต่อคัน มันก็แสนบาทแล้ว เขาก็จะลดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการวิ่งบนถนนแจ้งวัฒนะกันนะครับ คันนี้ผมว่าแอบสบายกว่า Forza นะ ถึงมันจะคันเล็กกว่านะ แต่ว่าช่วงล่างมันนุ่มนวลกว่านะ ขี่แล้วแบบรู้สึกไม่ล้าฮะ คือเราโดนช่วงล่างกระแทกปึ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 กไปเรื่อยๆเป็นชั่วโมงชั่วโมงมันก็จะล้านะ แต่ว่าอันนี้แบบเออไม่ล้านุ่มกว่า ผมกลับชอบนะ คือถ้าใช้งานแบบนี้บนถนนนะ เอานุ่มไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ หรือว่าใครที่รู้สึกว่าโช้คตัวเองแข็งลองไปปรับนิ่มดูนะ ลองเรามาใช้ใหม่อีกทีหนึ่งจะรู้ว่าแบบ เออแม่ง ดีกว่าจริงอะอืม ขอแซงก่อนนะพี่อ่าเห็นฝาท่อไหมโห รถมันแบบ แค่จับแฮนด์เบาๆนะไม่ต้องกลัวมันสะบัดหรืออะไรเลยนะ ลุยไปได้เลยนะครับแล้วก็อะไหล่รุ่นนี้ก็ถูกนะครับ แค่ว่าอะไหล่ชิ้นส่วนบางอย่างมันใช้เวลามันต้องสั่งจากศูนย์เบิกศูนย์เบิกนอกอะครับ รถมันมีไม่เยอะนะนี้ต้องยอมรับ ถ้าเราเป็นคนที่แบบขับรถแล้วชนบ่อยล้มบ่อยอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเราขับแล้วไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุอะใช้ได้เลยยาวๆ เครื่องยนต์มันไม่ มันไม่มีปัญหาแล้วครับ มันมีอู่เฉพาะทางที่ทำเวสเวสเวสป้าก็ service รถรุ่นนี้ได้หมดนะครับ อะไหล่ก็ใช้ร่วมกับเวสป้าอยู่แล้ว สายพานชุชามก็มีคนแปลงของ พี ซี เอ็กซ์ มาใช้นะครับ ก็ใช้แทนกันได้เลย ในราคาที่ประหยัดกว่า ครึ่งๆเลยนะครับ รวมก็ยังเป็นรถที่น่าใช้อยู่นะครับ แค่ว่าหารถที่มันสวยๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมได้รถมาก็เผื่อเงินไว้ service เบื้องต้นนะครับ ทำให้มันเรียบร้อยเลย ทำให้มันดีที่สุดนะครับ ก่อนใช้งาน จะได้ไม่มีปัญหาตามมานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Hiso Bike นะครับ เผื่อว่ามีรถสวยๆถูกใจนะครับ อยากมาลอง อยากซื้ออยากขายทักมาคุยกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ